เวลายิ่งรถติดๆหรืออะไรเนี่ย และเขาให้มาแบบจุดหยุดนิ่งด้วยเนี่ย มันเป็นอะไรที่ โอ้โห ดีมากๆเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Wongautocar เช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้เราอยู่กับ Kia Carnival SXL นั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ แล้วก็ระบบช่วยการขับขี่ให้อยู่ในช่องเลนเหมือนคล้ายๆกับพวก Pilot Assist นั่นเองนะครับผมของที่เขามีมาให้นะครับ ว่าจะใช้งานกันยังไงนะครับ ไปรับชมกันได้เลย เรามาดูในส่วนต่างๆของระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ คือปุ่มมันจะอยู่ทางด้านขวามือของพวงมาลัยนะครับ อันนี้ก็ใช้งานง่ายๆนะครับ ตรงนี้นี่ นะครับผม ด้านบนจะเป็นปุ่มเปิดฟังก์ชันการใช้งานนะครับผมของระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ส่วนซ้ายมือเนี่ยเป็นการดูพวกหมวดหมู่ต่างๆของหน้าจอดิจิตอลนะครับผมพวกค่าต่างๆของตัวรถนะครับ หรือ การตั้งค่าระบบการแจ้งเตือนของตัวรถเนี่ยก็สามารถปรับได้จากปุ่มตรงนี้นะครับ มันจะแสดงที่หน้าจอดิจิตอลนะครับ ส่วน ขวาเนี่ยมันจะเป็นการผลักขึ้นแล้วก็ผลักลงนะครับ ผลักขึ้นเนี่ยคือ เริ่มการทำงานนะครับผมผลักลงคือการลดนะครับลดความเร็วหรือเพิ่มความเร็วนั่นเองนะฮะ กด มันจะมีปุ่มข้างๆอยู่ครับ เป็นปุ่มสองขีดก็คือเป็นการ pause นะครับ แล้วก็เป็นการ resume ก็คือถ้าเราขับไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วเราอยากจะกดยกเลิกฟังก์ชัน Adaptive Cruise Control นะครับ ให้เราแตะเบรกนะครับผมหรือกดปุ่ม ทางด้านขวากดลงไปหนึ่งครั้งนะครับ มันจะเป็นการ ยกเลิกชั่วคราวนะครับผมแต่ระบบยัง standby ถ้าเรากดลงไปครั้งหนึ่งมันจะกลับมารีซูมกลับมานะครับ เป็นค่าดังเดิมที่เราตั้งไว้นั่นเองนะฮะ แล้วก็ส่วนด้านขวานี่ไม่เกี่ยวนะครับผม ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์พวงมาลัยแล้วก็มีเส้นนะครับ จะเป็นระบบช่วยการขับขี่ให้อยู่ในช่องเลนที่เรากำลังวิ่งในขณะนั้นนะครับ แต่อันเนี้ย ค่อนข้างที่จะต้องเส้นจราจรชัดในระดับหนึ่งนะฮะ ผมลองในเส้นจราจรที่แบบจางๆครับ มันหาไม่เจอครับ เวลาเจอเนี่ยมันจะขึ้นพวงมาลัยสีเขียวที่หน้าจอดิจิตอลนั่นเองนะครับผม ส่วนนี้ถัดมาถัดมาขวามือนะครับผมก็เป็นรูปรถแล้วก็เป็นขีดนะครับ ก็คือเป็นการเพิ่มระยะห่างของตัวรถ นะฮะของเรากับคันหน้านั่นเองนะครับผมก็เพิ่มได้ประมาณ สามถึงสี่ ขีดนะครับผม แล้วก็ตรงนี้มันก็จะมี เป็นรูปรถเหมือนกันนะครับผมอันนี้เป็นรูปพวงมาลัยแล้วก็มีขีดสองเส้นนะฮะแต่ตรงนี้เป็นรูปรถนะครับแล้วมีขีดสองเส้น ตรงนี้เนี่ยคือเป็นการช่วยในการ ประคองให้ตัวรถเนี่ยเผลอเวลาเราเผลอหลับในนะครับ มันจะดึงพวงมาลัยกลับให้เรานั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนสั่นแจ้งเตือนนั่นเองนะครับ จะต่างกับตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่วยขับขี่ก็คือเราไม่ต้องจับพวงมาลัยเขาก็ control ให้เรานั่นเองนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าตัวรถจะทำงานยังไงนะครับ ผมกับระบบนี้นั่นเองนะฮะ ก็ถ้าสมมติว่าเราใส่เกียร์ P ไว้แล้วก็ใส่เบรกมือไว้นะครับ เรากดเปิดฟังก์ชัน อ่าเขาไม่ยอมนะครับผม เราต้องเหมือนแต่ที่จริงเนี่ยตัวเนี้ยเขาใช้งานได้ถึงจุดหยุดนิ่งนะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะ แต่ว่าเราต้องขับไปในสักประมาณหนึ่งก่อนนะครับผมให้ระบบเนี่ยมันเหมือนเรียนรู้แล้วก็เริ่มเริ่มที่จะทำงานนั่นเองนะฮะ อ่ะ เรากดปึ้ง เห็นไหมขึ้นแล้วนะฮะ มันจะเริ่มที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมคือเป็นอัตราความอ่าอัตราเร่งที่เขาเซตไว้ตั้งแต่แรกนะครับผม ก็จะเห็นรูปสัญลักษณ์ตัวรถนะครับ แล้วก็จุดสองจุดก็คือระยะห่างนะครับผม ส่วนข้างหลังของรูปตัวรถเนี่ยก็จะเป็นความเร็ว สามสิบ กิโลเมตร ก็คืออย่างที่ผมบอกครับ อ่า เขาจะเซตไว้ให้เรานั่นเองนะฮะ ไอ้อันนี้ระบบการแจ้งเตือน อ่า รถที่มาใกล้เลนนะครับ อ่ารถที่เข้ามาใกล้ตัวเราเนี่ยหรือ blind spot นะครับผมก็ทำงานฮะ แต่ตรงเส้นเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองตัวระบบช่วยในการขับขี่ให้ดูก่อนนะฮะ กดตัวนี้หนึ่งครั้ง ปึ้ง เห็นไหมฮะ ตรงหน้าจอเนี่ยจะมีรูปพวงมาลัยสีเขียวขึ้นนะครับผม แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวผมดันความเร็วขึ้นหน่อย ให้เขาประคองอยู่ในเส้นของเขาเองนะฮะ อืม ตรงเนี้ยเส้นมันค่อนข้างชัดเจนนะครับผม เห็นไหมพอรถปาดเข้ามานะครับเขาเขาจะมีแบบสัญลักษณ์สีเทาขึ้นว่ามีรถเข้ามาใกล้เรานะครับผม แล้วก็จับเจอรถคันหน้านั่นเองนะครับ อืม ตอนนี้เขาก็ยังแบบแปรผันไปเรื่อยๆ ก็คือ สี่สิบ สี่สิบห้า สี่สิบหก ใกล้ๆนี้นะ เพราะว่ามันเป็นทางลาดชัน แต่เพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าเขา control ตัวรถเนี่ยให้อยู่ในเลนได้ได้อย่างดีนะฮะ อืม เพราะอย่างที่ผมบอกครับ เมื่อไหร่เนี่ยที่เส้นถนนเนี่ยชัดเจนครับ ตัวอ่าตัวรถนะฮะ ไอตัวจับสัญญาณของเขาเนี่ย เขาจะวิ่งพยายามให้ตัวรถของเราเนี่ยวิ่งไปอยู่ในเส้นของกึ่งกลางของระหว่างเส้นสองข้างที่อ่าบนถนนนั่นเองนะครับผม อืม นี่เห็นป่ะพวงมาลัยเขาเนี่ยเป็นทางโค้งเขาก็ยัง control ให้เราเอง แต่เขาก็เตือนครับว่าให้เราจับพวงมาลัยบ้างนะครับ คือแต่ว่าถ้าจับเฉยๆเนี่ย มันอาจจะ ไม่ไม่หยุดให้เราฮะ นี่ จะถึงแล้ว นี่เห็นปะพอเป็นสัญลักษณ์สีขาวชัดนะครับผมก็คือ เป็น เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ไม่เจอเส้น เมื่อกี้ก็เห็นได้เลยครับว่าตัวรถมันเป๋ไปครับ เพราะว่าเส้นข้างถนนฮะ มันไม่มี เห็นว่าเรามองไปข้างหน้าก็จะเห็นได้เลยนะครับ ว่าเส้นถนนมันไม่ไม่มีครับ มันจะเป็นฟุตบาทแล้วนะฮะ ตัว ที่เป็นรูปสีเขียวเมื่อกี้ครับ มันก็จะเป็นสีขาว พอเป็นสีขาวก็คือมันไม่เจอนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมใช้ตั้งแต่หยุดหยุดนิ่งนะ กดปึ้ง กด นี่ ผมปล่อย เห็นไหม ไปต่อก็ ดันขึ้น เห็นไหมครับ พอดันขึ้นปุ๊บ ก็เป็นการเซตให้ตัวระบบกลับกลับมาเหมือนเดิม หรือว่าเรากดลงไปตรงๆฮะ กดลงไปตรงๆมันเป็นการรีซูมนั่นเองนะครับผม หรือเราแตะคันเร่งนะครับ ก็จะเป็นการทำให้ตัวรถเนี่ยเคลื่อนไปข้างหน้า เพราะว่าถ้า ความเร็วไม่ใช่สิ เดี๋ยวนะฮะ เพราะ เพราะว่าถ้ารถจอดหยุดนิ่งเกินสักประมาณ สามถึงห้า วิเนี่ย ตัว ระบบอะครับ เขาจะ กลายมาเป็นเหมือนคล้ายๆแบบพวกออโต้โฮฮะ เราก็เหมือนคล้ายๆว่าเรียกเขากลับมา มันจะเป็นมันจะเหมือนแบบ cancel เขาชั่วคราว แล้วก็ พอเรา ผลักขึ้นหรือรีซูมให้เขาเนี่ย ก็จะกลับมาทำงานตามปกติที่เราเซตไว้นั่นเองนะฮะ อืม ตอนนี้เป็นเส้นถนนมันก็พอชัดนะ แต่ว่ามันเหมือนมันไม่ยอมอ่านนะฮะ อืม อืม นี่พอเจอคันหน้าตัวรูปรถนะครับเขาจะเป็นสีขาวชัดเจนนะครับ ตอนแรกมันเทาๆนะครับผม อืม เนี่ยผมไม่ได้แตะเบรกนะ นี่เห็นไหม ก็ให้ตัวรถเขาทำงานของเขาไปนะครับผม อืม การ Adaptive ของเขาก็ค่อนข้างฉับไวดีนะครับ คือ เราบางทีเนี่ย ระบบเนี้ยบางคนอาจจะ เฮ้ย เวลาเขา Adaptive บางทีรอรอกว่าเขาจะยอมแปรผันให้เราครับ แต่ตัวนี้ก็ทำงานฉับไวนี่ครับ พอรถไปตัว รถเราเนี่ยก็คล้อยตามคันหน้าไปได้อย่างเนียนๆนะครับ อืม เนี่ยเขาเบรกให้เราแล้ว ถึงจุดหยุดนิ่งนะฮะ เขาก็จะขึ้นว่า ถ้าคุณแบบอยากจะกลับไปต่อให้ดันขึ้น นี่เห็นไหม มันก็ adaptive กลับไปนะฮะ เมื่อกี้เป็นสัญลักษณ์ว่า ใช้ฟังก์ชันตรงนี้เพื่อกลับมาใช้งานต่อหรือว่าแตะคันเร่งนั่นเองนะครับผม อืม เราให้ขับไปก่อน อ่า ก็แต่ว่าระบบ Adaptive Cruise Control ครับ ผม บอกเสมอว่าถ้าเราเจอทางโค้งครับ ผมจะแนะนำว่าให้เราเนี่ย ปลดคำสั่งเขาครับ ชั่วคราวคือการเหยียบเบรกหรือว่ากดปุ่มลงไปนั่นเองนะฮะ มันจะเป็นการยกเลิกชั่วคราวนะครับผม ถ้าเราอยากกลับมาใช้ ระบบเหมือนเดิม ให้เรากด ปุ่มลงไปก็คือการรีซูมหรือผลักขึ้นนะ แต่ผลักขึ้นก็จะเป็นการเซตค่าใหม่นะครับ กดรีซูมปึ้ง เห็นไหมกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้มันเจอเส้นเลนครับ พวงมาลัยเป็นสีเขียว เห็นไหมฮะ เขาก็ยัง control ให้เราด้วย แต่ว่าอันนี้ติด ระบบนี้เนี่ยสามารถใช้คันเร่งช่วยเขาเลี้ยงได้นะครับ อืม เนี่ยพอเจอทางแยกหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมแนะนำว่าให้แตะเบรกครับ เพื่อที่จะ ช่วยให้เขา ทำงานได้เสถียรมากขึ้น แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยของตัวเราได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ อืม เนี่ยข้างหน้าเป็นทางโค้งใช่ไหมครับ ผมกดลงปึ้ง เห็นปะพอกดยกเลิกปุ๊บ มันจะมีอาการเบรกของตัวรถให้เรารู้สึกเลยครับ อืม อืม อ่า แล้วเรากดรีซูมปึ้ง เห็นไหม มันเจอคันหน้าแล้วนะครับ ก็ทำงานไวครับ อย่างที่ผมบอก แล้วก็ถ้าเราอยาก เฮ้ย เรารู้สึกว่าเราตั้งไว้สักเจ็ดสิบเนี่ย มัน มันดูเร็วไปนะครับ ให้เราดันลง มันจะเป็นการลดความเร็วนะฮะ เห็นไหม มันจะเป็นการลดความเร็วนะครับผม อืม ถ้าดันลงหรือดันขึ้นทีละหนึ่ง จะเป็นการ ลดหรือเพิ่มความเร็วทีละหนึ่งนะฮะ ถ้าเราดันขึ้นหรือดันลงค้างไว้ มันจะเป็นการเพิ่มความเร็วทีละสิบนั่นเองนะครับผม อืม เนี่ยผม เดี๋ยวผมดันค้างให้ดูนะ แป๊บหนึ่ง เนี่ยพอระบบช่วยเหลือ พวงมาลัยของเราเนี่ย เมื่อไหร่ที่เราเปิดไฟเลี้ยวครับ ไอตัวเนี้ยมันจะตัดไปสักสักพักหนึ่งนะฮะ สักระยะหนึ่งนะฮะ พอเราปิดไฟเลี้ยวเขาก็จะกลับมาคำนวณให้เราใหม่นะครับ ว่า เออ ฉันจะวิ่งอยู่ในช่องเลนแล้วอะไรประมาณนั้นนะฮะ อืม เนี่ยใช้กระทางโค้งแบบนี้ก็ยังพอไปได้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะ ยังไม่ได้อันตรายอะไรมากนะครับผม อืม อืม ตอนนี้ยังไม่เจอเส้นนะครับผม นะอ่าเจอแหละ เห็นไหมผมก็ปล่อยให้เขาไหลไปนะครับผม ในหน้าจอที่เป็นดิจิตอล ความเร็วใหญ่ครับ อันนั้นคือความเร็วปัจจุบันนะครับ ที่เขาอิงจากคันหน้านั่นเองนะฮะ อืม นี่นี่เขาบอกว่าให้เรา คือเวลาพอเราจับพวงมาลัยเนี่ย เมื่อกี้มันขึ้นสัญลักษณ์เตือนใช่ไหมครับ พอเราจับพวงมาลัยครับ ให้เราแบบเหมือนหักเขานิดนึงฮะ หักอย่างเงี้ยนิดนึง มันจะเป็นการเตือนอ่าบอกว่า เฮ้ย ฉันยังอยู่นะ อะไรอย่างงี้ ฉันยังไม่หลับนะฮะ ถ้าแต่ถ้าเราปล่อยเลยแล้วเราเขาเตือนปุ๊บเราจับอย่างเงี้ย แบบโดยที่ไม่ได้หักอะไรอะครับ เขาเขาจะตัดการทำงานของเรานะครับผม เพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะฮะ เพราะบางคนเนี่ย ใช้ระบบนี้จนเพลินแล้วก็แบบอาจจะเผลอหลับในได้นะครับ เขาก็จะมีฟังก์ชันที่ช่วยในการ กันคนหลับในนั่นเองนะครับผม คือระบบพวกนี้มันช่วยให้ เราขับในเมืองหรือว่าเวลาเราขับไปที่ไกลๆเนี่ย มัน ลดอาการเมื่อยล้าได้ดีนะครับผม แต่ว่าเราก็อย่าใช้กันจนเพลินนะครับ <laughs> อืม แต่ที่จริงเนี่ยระบบเนี้ยผมใช้ในเมืองบ่อยมากๆเลยนะฮะ เวลายิ่งรถติดๆหรืออะไรเนี่ย และเขาให้มาแบบจุดหยุดนิ่งด้วยเนี่ย มันเป็นอะไรที่ โอ้โห ดีมากๆเลยครับ เราแทบไม่ต้องแตะเบรกหรือ อ่า อะไรเลยครับ อืม เนี่ยเห็นปะเราก็โยกเขานิดนึงว่าเรายังอยู่นะ ประมาณนั้นนะฮะ เขาจะเห็นได้ว่าเมื่อกี้โค้งมาก็โค้งมาแบบเนียนๆเลยนะฮะ แต่อย่างที่ผมบอกครับ ถ้า อ่า มันไม่เจอเส้นถนนนะฮะ หรือขาดไปสักเส้นหนึ่งแบบตอนที่เมื่อกี้เราอยู่ตอนที่ติดไฟแดงครับ มันก็ตัดตัดไปเลยนะไอตัวการทำงาน อ่า นี่นี่เขาประคองให้เรา มันก็จะตัดไปเลยนะครับ ตัวการทำงานเลี้ยงให้อยู่ในช่องเลนนะครับผม อืม เราก็คอยสังเกต จากอ่าที่หน้าจอก็ได้นะครับ ง่ายๆสัญลักษณ์สีเขียวเป็นรูปพวงมาลัยนั่นเองนะครับผม อืม อืม เห็นไหมสบายๆ ให้เขาขับไปเรื่อยๆ <laughs> เนี่ยเวลาเราเจอรถติดหรืออะไรอย่างเงี้ยใช้ได้ดีนะฮะ แต่ว่า ระบบเนี้ยครับผมต้องบอกก่อนว่าเราก็ต้องคอยช่วยเขาดูด้วยครับ บางทีเนี่ยรถปาดเข้ามาไม่เต็มเลนครับนี่ เวลาบางทีรถปาดเข้ามาไม่เต็มเลนครับ แล้วก็บางที อ่ามีมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าครับ คือที่จริงเนี่ยในรถรุ่นนี้เขาก็จะมีเซ็นเซอร์อ่านตัวแยกออกได้นะครับ ว่าคนหรือจักรยานนะครับ ก็จริงนะฮะ แต่บางครั้งเนี่ยมันกระทันหันครับ คือการที่ตัวรถจะอ่านค่าต่างๆได้เนี่ย มันต้องเข้ามา ในระยะหนึ่งเลยนะครับผม เพราะเนี่ยเห็นปะมันต้องเข้ามาในระยะหนึ่งเลย เพื่อที่จะจับสัญญาณเจอนะครับผม อืม อืม สบายสบาย เนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งผมค่อนข้าง อันนี้ขอนอกเรื่องนิดหนึ่งนะฮะ เนี่ยเขาเลี้ยงให้เรา เห็นไหม เขาเลี้ยงให้เรา แต่เนี่ยเส้น เส้นไม่มีแล้ว เส้นขาด เราก็ต้องประคองให้เขาเข้ามาอยู่ในเลนเหมือนเดิมนะฮะ เนี่ย อันนี้งงครับ อันนี้สามเส้นซ้อน อันนี้งง <laughs> งั้นเราก็ประคองให้เขาก่อน อันนี้นอกเรื่องนิดนึง คือผมค่อนข้างชอบภายในของรุ่นนี้นะฮะ คืออย่างกระจกบานหน้าครับ โอ้ อันนี้คือใหญ่เลยครับ ทัศ- อ่า ทัศนวิสัยค่อนข้างดีครับ แล้วก็อย่างส่วนตัวพวงมาลัยเนี่ย อืม มันมีน้ำหนักเบา เบาในระดับหนึ่งเลยนะฮะ มันทำให้รู้สึกว่าเราไม่ได้ขับรถที่มีขนาดใหญ่หรือว่ามีน้ำหนักครับ อืม อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะฮะ แล้วก็ส่วนที่วางเท้าครับ ที่วางขาเนี่ย เขาก็ให้มาใหญ่ครับ เวลาเราจะ เนี่ยปาดเข้ามาไม่เต็มลำ เห็นปะ เห็นปะ ปาดไม่เต็มลำนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนอย่างนี้ว่าอันตรายเกินไปแล้วนะฮะ เราก็ใช้เบรกเขาช่วยนิดนึงนะฮะ แล้วก็เนี่ยที่วางขาครับ เห็นไหม ใหญ่เลยนะครับ ผมทำให้เราขับรถได้อย่างสบายๆนะครับผม อืม ตอนนี้พวงมาลัยสีเขียวนะครับ อืม เนี่ยโค้ง โค้งก็โค้งให้เราวิ่งแบบอยู่ในเลนเนียนๆ โอ้โห นี่ดีมากๆเลยนะฮะ เนี่ยเห็นป่ะ เมื่อกี้มอไซค์ปาดเข้ามาจะไม่เต็มลำนะครับ ผม ผมก็เหมือนคล้ายว่า สแตนบายไว้ อืม อืม เดี๋ยวผมลองให้มัน ให้มันเตือนจนมันตัดดีกว่า ดู ดูซิว่า อ่า เขาจะยอมให้เราเปิดฟังก์ชันการทำงานใหม่หรือเปล่านะฮะ อ่า นี่เตือนแหละ อาจจะไม่ได้มีเสียงนะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันตั้งได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าในรถรุ่นนี้เนี่ยมันสามารถตั้งอะไรต่างๆได้เยอะแยะไปหมดเลย โดย โดยที่แบบ นี่ นี่ สีแดงแหละเดี๋ยวเราลองดูก่อนนะฮะคือถ้าเป็นสีแดงเมื่อไหร่เนี่ย เขาจะตัด อ่า ไม่ใช่ เขาจะส่งเสียงเตือนนั่นเองนะฮะ เนี่ยเห็นป่ะ cancel แล้ว นะ มันถึงในระดับหนึ่งเขาก็ cancel เพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับผม อืม แต่ว่ามันเป็นการ cancel ระบบช่วยขับขี่ให้อยู่ในช่องเลนนะครับ อืมเอาเราเปิดใหม่ ระบบนี้ดีจริงๆครับผมวิ่งไปอยู่ในช่องเลนแบบเนียนๆเลยนะฮะ คือถ้าเราไปถนนต่างจังหวัดที่ ยิ่งถนนต่างจังหวัดอ่ะอันนี้ต้องบอกเลยว่าเส้นถนนเขาชัดครับเวลาเราเปิดแล้วก็ให้เขาช่วยขับไปเนี่ย ทำได้ได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะแต่ว่าเมื่อไหร่เนี่ยที่ความเร็วมันสักประมาณ เกินร้อยไปอะครับเวเวลาเข้าโค้งมันอาจจะรู้สึกเสียวๆนะครับผมอันนี้ผมก็แนะนำว่าให้ปลดครับ ปลดตอนใกล้ถึงโค้งนั่นเองนะครับผมแล้วเราก็ค่อยกลับมาใช้ใหม่ทั้งระบบ Adaptive หรือว่าระบบช่วยขับขี่ให้อยู่ในช่องเลนนะครับผมอืม อืมเป็นไงบ้างครับ ถูกใจ <laughs> หลายๆคนไหมครับผมก็ผมก็ค่อนข้างถูกใจกับระบบนี้นะครับเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยรีวิวมาหลายแบรนด์มากๆเลยครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปอันนี้ต้องต้องบอกก่อนนะครับผมอืม แต่ว่าระบบเนี้ยมันเป็นระบบที่ใช้งานได้ดีจริงๆครับอันนี้ต้องต้องขอชมนะครับผมอ่าเมื่อกี้เราขึ้นอ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ เราขึ้นเนินนะฮะแล้วก็เขาอาจจะอ่านเส้นไม่เจอนั่นเองนะครับ ก็เลยเป๋ไปบ้างนะครับผม ก็ระบบนี้เนี่ย ถ้า คนได้เคยใช้แล้วเขาก็อาจจะติดใจได้นะครับยิ่งในเมืองหรือว่าการขับรถไกลๆนะครับที่ มันไกลจริงๆครับอันนี้ก็ช่วยลดการเมื่อยล้าของผู้ขับขี่ได้ดีนะครับผมอืม ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ wongautocar ด้วยนะครับอยากให้ wongautocar เนี่ยนำรถรุ่นไหนมาทดสอบหรือรีวิวนะครับผมสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ อืม ถ้ามี เทคโนโลยีหรือว่าการใช้งานอะไรเนี่ยที่มันน่าสนใจครับเดี๋ยวผมจะนำมาทดสอบและรีวิวให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผมอืมตอนนี้ก็ค่อนข้างมีรถอะไรใหม่ๆเต็มไปหมดเลยนะครับ อืม แล้วก็เมื่อกี้ผมลืมเพิ่มระยะให้ดูนะ อ่ะกลับมาครูซก่อนนะฮะ มันเพิ่มได้ทั้งหมดสี่ระยะด้วยกันนะครับผมอ่าอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ผมค่อนข้างชอบสำหรับคันนี้นะผมชอบประมาณสองระยะมันขับอ่า ทำงานได้ดีนะครับแล้วก็ยังรู้สึกปลอดภัยนั่นเองนะครับผมอืม ก็วันนี้นะครับสำหรับระบบ Adaptive Cruise Control แล้วก็ตัว Lane Keep ของทาง Kia เนี่ย ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวมีคลิปหน้ามีอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ Wongautocar และ KIA นะครับ ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ